สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ มาพบกับช่องสาววึ่งเหมือนเดิมเนาะพี่ๆจ๋ากับแนวทางฮานอยนะคะฮานอยสูตรเม็ดเดียวแล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ กลับมาแล้วพี่น้องจ๋าห่างหายไปหลายวันเลยเป็นอาทิตย์เลยเนาะไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะแอดไปต่างจังหวัดก็ยุ่งๆไม่มีเวลาลงเลย แต่ว่าในกลุ่มแอดลงแนวทางทุกแนวทางเหมือนเดิม นะคะแอดก็แจ้งไว้ก่อนกลับบ้านแล้วเนาะว่า ถ้าแอดกลับทีไรนะ ไม่มีเวลาลงแนวทางให้จริง ๆ นะคะพี่จ๋าเนื่องด้วยไปธุระเนาะไป งานทอดกฐินนะคะ งานทอดกฐินที่เราได้ร่วมทำบุญกันที่ สร้างโบสถ์นะคะ หลังคาโบสถ์เนาะหลังคาโบสถ์ไม่พอนะคะพี่ๆจ๋า ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะกลับมาแล้วกลับมาให้แนวทางกันต่อแล้วกันนะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกัน คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูกันแนวทางกันต่อนะคะ พี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยแอดก็ลงให้แล้วเนาะ แล้วก็ ลาวพัฒนาของวันนี้นะคะที่กลับมาแล้ว ปังมากเลยนะคะ พี่ๆจ๋ามาตัวที่แอดเน้นให้เม็ดเดียวด้วยนะคะสำหรับลาวพัฒนา อันนี้นะคะ เพราะว่าแอดให้ไปเนาะ แอดให้ไปเด่น 1 เด่น 0 เน้นไปที่ 1 นะคะ เน้นไปที่ 1 ผลที่ออก 6 ตัวก็คือ 5 2 9 1 5 2 แอดเน้นให้ 19 นะคะ ตัววิ่งรูดเน้นไปที่ 1 ออก 91 นะคะ ในตัวกลับเนาะกับลาวพัฒนา ก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านที่ตามแนวทางของแอดในกลุ่มเนาะอ่ะไปกันต่อเลยแล้วกันนะคะ กลับมาที่ฮานอยของเรา ส่วนรัฐบาลไทยเดี๋ยวแอดให้ดูแป๊บหนึ่งนะคะเผื่อพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะเอาไป เป็นแนวทางนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแอดให้ดูท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวแอดให้ดูท้ายคลิปนะ ดูฮานอยกันก่อน ยังไม่ได้เลื่อนหาเลยพี่น้องจะทำเสร็จเนี่ยนานแล้วนะคะ แต่ว่า เซฟไว้อยู่ไม่รู้อยู่หน้าไหนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฮานอยกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวค่อยดูท้ายคลิปเนาะ มาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับแนวทางของวันที่ 16 ตุลาคม 2568 นะคะสำหรับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวนี้แอดจะให้เด่นไปที่ 3 4 9 นะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะให้รูดไปที่ 3 นะคะ ให้รูดไปที่ 3 3 ตัวที่แอดเน้นก็จะมี 30 31 32 34 35 37 นะคะ แนวทางของแอดในชุดนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่ๆจ๋าแต่ละคนแต่ละท่านชอบไม่เหมือนกันนะแอดลง 2 สูตรก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ ชุดที่เป็นตารางตัวเด่น ชอบแบบไหนตามแบบนั้นนะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูแล้วกันนะคะ พี่ๆจ๋าเป็นสูตรการคำนวณสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะ เดี๋ยวแอดจะไปสูตรมันรวมกันต่อนะคะ ที่เป็นตารางตัวเด่น นำไปเทียบนำไปพิจารณาดูเด้อพี่น้องจ๋าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเนาะไม่รู้ล่วงหน้าด้วยว่าจะมาตัวไหนนะคะพี่ๆจ๋านำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันดูแล้วกัน ก่อนอื่นเลยในชุดนี้เดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกัน นะคะ สักครู่ดูแอดรีบมากตารางตัวเด่นยังไม่ได้เขียนเลยพี่น้องจ๋าแป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะแต่ก็มีล่างๆไว้แล้วนะคะสำหรับตารางตัวเด่น9 6 1 3 4สักครู่นะคะ30 32 31 3 4 2มาตารางตัวเด่นนะคะแอดให้เด่นไปที่3 1 9 9 หรือ 6 นะคะ 4 7 2 นะคะ ส่วนตัวเด่นสุดในตารางนะคะแอดให้เด่นไปที่3นะคะ เด่นไปที่3ที่4ส่วนเด่น3ตัวที่แอดจับคู่นะคะก็จะมี30 31 32 37นะคะ ส่วน4เนาะ41 42 43 47นะคะตามต่อกันด้วยที่ชุดกัน สำหรับท่านไหนไม่ชอบจับในตารางตัวเด่นได้เลยนะชุดกันให้ไปที่90 91 78 20นะคะสายเบิ้ลวันนี้ให้ไปที่22นะคะพี่จ๋าให้ไปที่22เนาะคะสำหรับสายเบิ้ล มาเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันสำหรับเด่น3แล้วก็เด่น4เด่นที่3นะคะแอดเน้นไปที่32 37 4 42 43 31 ตัวนี้ก็เด่นนะพี่ๆจ๋าระวังด้วยนะคะสำหรับ 31 อ่ะชุดกันเนาะแอดเน้นไปที่ 90 แล้วก็ 78 นะคะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าหาก ท่านไหนชื่นชอบนะคะชอบค่อยตามไม่ชอบผ่านนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุด แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะคะเดี๋ยวเราให้ดูรัฐบาลไทยนะคะเผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกัน ให้ดูแบบไหนเห็นแต่หลอดไฟแอด เห็นไหมคะพี่ๆจ๋าแคปไว้นะคะแคปไว้เดี๋ยวค่อยไป ขยายดูแล้วกันนะติดหลอดไฟนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะอีกครั้งหนึ่งเฮงๆรวยๆกันนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ